สวัสดีค่ะนักเรียนก็กลับมาพบกับคุณครูแป้งอีกเช่นเคยนะคะ ใน Ep ศูนย์สาม ในหัวข้อเรื่องนะคะ ดินในท้องถิ่นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนเหงากันบ้างไหมเรียนออนไลน์แบบทางไกล คิดถึงเพื่อนคิดถึงคุณครูหรือยังคะ ก็ต้องเข้าใจเนาะในช่วงสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สองพันสิบเก้า ทำให้โรงเรียนของเราเนี่ยปิดสถานที่ในการเรียนการสอนเนาะในชั้นเรียน แต่คณะครูโรงเรียนของเรานะคะ ทุกท่านเลยเนี่ยก็ยังไม่ได้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะ ก็ยังปฏิบัติหน้าที่ตามเดิมถ่ายทอดความรู้แล้วก็วิชาต่างๆนะคะ ให้นักเรียนได้ศึกษากันต่อไปค่ะอ่ะนักเรียนเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะนักเรียนรู้จักดินไหมคะ
What?
ดินคืออะไรคะนักเรียน
ดินเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่พบได้ทั่วไป ดินตามที่ต่างๆจะมีส่วนประกอบเหมือนกัน แต่อาจมีลักษณะและสมบัติแตกต่างกัน เมื่อใช้ลักษณะเนื้อดิน สมบัติการจับตัว และการอุ้มน้ำของดินเป็นเกณฑ์ สามารถจำแนกดินได้เป็นสามชนิด ได้แก่ ดินเหนียว ดินร่วน และดินทราย ซึ่งดินแต่ละชนิดสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้แตกต่างกัน ตามลักษณะสมบัติและชนิดของดิน ดินเป็นวัตถุขนาดเล็กที่ปกคลุมผิวโลก ซึ่งเกิดจากการผุพังของภูเขาหิน กลายเป็นหินหรือตะกอนขนาดใหญ่ และผุพังเป็นหินหรือตะกอนขนาดเล็กลงในที่สุด
นักเรียนคะคุณครูจะหยิบดินขึ้นมาหนึ่งกำมือนะคะ นักเรียนลองดูสิคะว่าดินของคุณครูเป็นยังไงบ้าง เราอาจจะคิดว่าดินในกำมือของคุณครูเนี่ยไม่น่าดูใช่ไหมคะแต่ถ้านักเรียนสังเกตอย่างจริงจังนะคะ ดินมันมีส่วนประกอบค่ะนักเรียน เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะให้พี่แตงดูนะคะ ว่าดินในมือของครูมันมีอะไรบ้างอ่ะพี่แตงทักทายกับกล้องเลยค่ะอ่ะพี่แตงดูสิคะว่ามีอะไรบ้างลูก
มีเศษใบไม้
แล้วก็อะไรอีกคะ
มีก้อนหินค่ะ
ไหนก้อนหินคะ ดินของเรานะคะก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งเศษหินสองซากพืชซากสัตว์สามน้ำและสี่อากาศค่ะ ซึ่งถ้าเรามองด้วยตาเปล่านะคะ เราจะไม่เห็นน้ำแล้วก็อากาศ เดี๋ยวเราจะไปทดลองกันค่ะว่าดินมีอากาศแล้วก็น้ำจริงไหม ไปกันเลย นักเรียนเดี๋ยวเรามาทดลองกันนะคะว่า ดินเนี่ยมันมีน้ำแล้วก็อากาศจริงไหม อุปกรณ์ของเราก็มีค่ะ ดินนะคะอันนี้ดินคุณครูเก็บมาจากในสวนผักของคุณครูนะคะ แล้วก็มีแก้วค่ะ แล้วก็มีน้ำค่ะ มีถุงแกงร้อนนะคะ แล้วก็ยางค่ะ จะตักดินลงไปในถุงแกงร้อนนะคะ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ เราก็รัดแกงค่ะ รัดถุงแกง รัดแกงค่ะนะ รัดถุงแกง
อ่ะนักเรียนใครเคยรักถุงแกงไหม อ่า ประมาณนี้ค่ะนักเรียน เราก็จะได้แล้ว
ตามมาเลยค่ะวิธีขั้นตอนก็แค่แค่นี้ค่ะนักเรียนเอาถุงเอาถุงมาแล้วก็ยางนะคะแล้วก็เอาดินใส่ลงในนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะวางถุงใบนี้นะคะแล้วก็มีดินเนี่ยวางกลางแดดเลยค่ะนักเรียนก็เอาเป็นแดดแบบร้อนๆแดดจ้าๆเลยนะคะเราจะวางทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะเดี๋ยวหนึ่งชั่วโมงเรามาดูผลการเปลี่ยนแปลงค่ะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
ค่ะอุปกรณ์ก็จะมีดินที่ครูเก็บมาเนาะ
แล้วก็แก้วใสเนาะเพื่อที่เราจะได้มองเห็นชัดเจนเนาะแล้วก็น้ำค่ะน้ำก็เป็นน้ำธรรมดาเลยค่ะเปิดจากก๊อกธรรมดาเลยขั้นตอนนะคะเราก็จะใส่น้ำลงไปก่อนใส่ลงไปเลย ประมาณนี้ก็พอค่ะนักเรียนขั้นตอนที่ขั้นตอนต่อไปเนาะเราก็จะใส่
ดิน ดินเข้าไปเลยค่ะนักเรียนสังเกตดีๆนะคะ
อ่ะสังเกตคงไม่เห็นใช่ไหม
เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตขยับขยับค่ะนะเอากล้องมาใกล้ๆดีกว่า
นักเรียนมอง
ดีๆนะคะสังเกตดีๆเนาะ เดี๋ยวคุณครูจะใส่ลงไปแล้วนะคะ
เห็นอะไรไหมคะนักเรียน เห็นอะไรไหมเอ่ยอ่ะคุณใส่ไปอีก
ช้อนหนึ่งนะคะนักเรียน
เห็นอะไรไหมคะ
ครบเวลาหนึ่งชั่วโมงของเราแล้วนะคะที่เรานำถุง ที่มีดินเนี่ยใส่ลงไปในถุงพลาสติกไปวางไว้กลางแดดหนึ่งชั่วโมงนะคะมาดูผลการเปลี่ยนแปลงกันเห็นอะไรไหมเอ่ยอ่ะเดี๋ยวคุณครูให้ดูใกล้ๆเห็นเหมือนมีหยดน้ำหรือละอองน้ำใช่ไหมคะนักเรียน ดังนั้นนะคะดินของเราเนี่ยก็มีส่วนประกอบของน้ำนั่นเองสิ่งที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของดินนะคะดินก็จะประกอบไปด้วยเศษหินซากพืชซากสัตว์ น้ำแล้วก็อากาศนะคะ ซึ่งดินตามที่ต่างๆนะคะก็จะมีส่วนประกอบที่เหมือนกันค่ะแต่อาจมีลักษณะและสมบัติบางประการของดินนะคะที่แตกต่างกันค่ะนักวิทยาศาสตร์นะคะเขาสามารถจำแนกชนิดของดินได้ออกเป็นสามชนิดค่ะมีอะไรบ้างคะนักเรียน
หนึ่งคือดินอะไรเอ่ยหนึ่งคือดินร่วนค่ะสองดินเหนียวและสามดินทรายค่ะดินเหนียวนะคะจะมีลักษณะเป็นเนื้อดินละเอียดเหนียวติดมือสามารถอุ้มน้ำได้ปานกลางจับตัวกันได้ดีนำมาปั้นเป็นก้อนกลมได้นะคะ
สองค่ะดินร่วนค่ะดินร่วนก็จะมีลักษณะเนื้อดินละเอียดค่ะสามารถจับตัวกันได้ปานกลางอุ้มน้ำได้ปานกลางนะคะแล้วก็เมื่อนำมาปั้นเป็นก้อนกลมเนี่ยเมื่อแห้งแล้วเนี่ยมันจะแตกออกเป็นบางส่วนค่ะส่วนสามนะคะดินทรายจะมีลักษณะเนื้อดินหยาบค่ะสากมือไม่สามารถปั้นเป็นก้อนกลมได้จับตัวกันได้น้อยแล้วก็อุ้มน้ำได้น้อยค่ะ
นักเรียนคะแล้วนักวิทยาศาสตร์เขาใช้วิธีอะไรคะในการจำแนกชนิดดินบอกว่าดินเนี้ยคือดินเหนียวนะดินร่วนแล้วก็ดินทราย เดี๋ยวคุณครูนะคะจะพานักเรียนนะคะไปทดลองจำแนกชนิดดินที่พบในท้องถิ่นนะคะก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปเก็บดินบริเวณแถวบ้านครูค่ะซึ่งก็จะไปเก็บดินสามบริเวณด้วยกันค่ะแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันค่ะไปกันเลย ดินบริเวณที่หนึ่งคุณครูเก็บมาจากตรงข้างสระน้ำบริเวณที่สองนะคะ คุณครูเก็บมาจากบริเวณสวนผลไม้ ดินบริเวณที่สามนะคะ อันนี้คุณครูเก็บดินมาจากบริเวณหน้าบ้านเดี๋ยวเรามาดูลักษณะเนื้อดินกันค่ะ ทั้งสามบริเวณว่าเป็นอย่างไร ดินบริเวณที่หนึ่งค่ะ คุณครูก็จะใช้มือของครูสัมผัสนะคะ อ่า มันมีความละเอียดค่ะนักเรียน เหนียวติดมือด้วยเนี่ย เนี่ย เหนียวติดมือคุณครูด้วย ดินบริเวณที่สอง อ่า มันมีความละเอียดค่ะนักเรียน นุ่มมือด้วย แต่มันไม่ติดมือ ดินบริเวณที่สามค่ะนักเรียน อ่า มันมีความสากมือค่ะ แล้วก็มีลักษณะแบบหยาบ สากๆมือ
เกณฑ์ที่สองนะคะที่เขาใช้จำแนกชนิดดินนะคะ ก็คือสมบัติการจับตัวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทดลองของเราเลยค่ะ ก็จะมีดินทั้งสามหมายเลขนะคะ ขั้นตอนนะคะเราก็จะใช้น้ำค่ะ เทลงไปในภาชนะที่มีดินนะคะไม่ใกล้เลยค่ะ อ่าหมายเลขหนึ่งเนาะเราก็เทไปเลย อ่ะหกเลย อ่ะเราก็จะใช้มือ ปั้นดินให้เป็นก้อนนะคะ เราก็จะใช้วิธีการปั้นนี่แหละ ในการปั้นดินให้เป็นก้อนอ่า คุณครูก็จะใช้มือของครูนะคะ ปั้นดินให้เป็นก้อน คุณครูน่าจะใส่เยอะไปหน่อยนะคะ ปั้นเป็นก้อนๆเลยค่ะนักเรียน นักเรียนคะสามารถไปทำการทดลองได้เลยนะคะ ดินแถวบริเวณบ้านนักเรียน วิธีการทดลองของคุณครูนะคะ ก็ไม่ยากค่ะง่ายๆ หาอุปกรณ์หรือว่าวัสดุตามพื้นที่ได้เลย ไม่ยาก
อ่ะ เป็นก้อนแล้วค่ะนักเรียน เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะขออนุญาตไปทำหมายเลขสองแล้วก็หมายเลขสามค่ะ ตักดินทั้งสามบริเวณเนี่ยไปตากแดดค่ะ แล้วเรามาดูกันว่าเมื่อตากแดดแล้วนะคะ ผลการทดลองจะเป็นอย่างไรค่ะ
เดี๋ยวเรารออีกเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ นักเรียนหลังจากที่เรานำดินที่ปั้นแล้วนะคะ ไปทิ้งไว้ในกลางแดดนะคะหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูผลการเปลี่ยนแปลงกันค่ะว่าเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดินบริเวณที่หนึ่ง อ่ะปั้นเป็นก้อนกลมเหมือนเดิมเลยที่คุณครูปั้นใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูลองบีบนะ อ่ะเห็นไหมอู้มันมีลักษณะแข็งอยู่ค่ะนักเรียน นี่ถ้าปาหัวใครได้ก็มีสิทธิ์ที่จะโนเลยนะคะนี่อ่ายังลักษณะเหมือนเดิมกลมเหมือนเดิมนะคะอ่ะต่อไปดินหมายเลขสอง อ่าเห็นไหมเอ่ยมีอะไรมีรอยอะไรเนี่ยมีรอยร้าวหรือว่ามีรอยแตกเป็นบางส่วนนะแต่ก็ยังสามารถเป็นก้อนกลมได้เดี๋ยวคุณครูใช้มือบีบเล็กน้อย อ่าเห็นไหมนี่มันมีรอยร้าว เห็นไหมคะเออมันมีรอยร้าวเนาะดินบริเวณที่สองอ่ะต่อไปดินบริเวณที่สามค่ะนักเรียน เป็นยังไง มันเป็นยังไงคะมันเป็นมันไม่เป็นก้อนกลมเลยใช่ไหมคะคุณครูถ้าคุณครูจับขึ้นมานี่โอ้โหดูสิคะ ไม่เป็นลักษณะก้อนกลมเลยใช่ไหมคะ มันไม่สามารถปั้นเป็นก้อนกลมได้นั่นเอง อ่าเราพอจะรู้หรือยังว่าดินทั้งสามชนิดนี้เนี่ยเป็นดินชนิดไหน
เกณฑ์ที่สามนะคะที่เขาใช้ในการจำแนกชนิดดินก็คือสมบัติการอุ้มน้ำของดินค่ะ
นี่ก็จะเป็นดินทั้งบริเวณทั้งสามชนิดนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีขวดน้ำค่ะ ขวดน้ำคุณครูนะคะก็จะทำการตัดให้เหลือครึ่งนึงค่ะ โดยจะมีลักษณะเป็นกรวยค่ะ แล้วก็ฝานะคะ เจาะรูค่ะ จะกี่รูก็ได้ค่ะนักเรียน ประมาณ หกถึงเจ็ด รูก็ได้ค่ะ
ก็มีน้ำค่ะ น้ำอันนี้ น้ำอันนี้นะคะ คุณครูก็เทใส่ลงไปค่ะ แล้วคุณครูก็จะใช้ปากกาเคมีนะคะ มาร์กว่าระดับน้ำน่ะอยู่ตรงไหน ระดับน้ำอยู่ตรงนี้ อ่ะ คุณครูก็จะมาร์กไป ก็ประมาณนี้นะคะ
ใส่ดินหมายเลขหนึ่งลงไปเลย
เมื่อเราใส่ดินลงไปในภาชนะที่เตรียมไว้นะคะ เราก็จะนำน้ำเทลงไปในดินเลย ค่อยๆเทนะคะ อ่ะ นักเรียนคะ ถ้ามันท่วมอยู่อย่างนี้คะ เรารอให้น้ำไหลลงไปก่อน อ่ะ เราสังเกตสิคะนักเรียน มีน้ำไหลลงมาแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวเราเทให้หมดแก้วเลยนะคะ ให้หมดเลย ตอนนี้นะคะน้ำของเราก็หยุดไหลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเทน้ำนะคะ ในพลาสติกส่วนล่างนะคะ ในขวดพลาสติกส่วนล่างนะคะ ลงในภาชนะเดิมที่เรามาร์กน้ำไว้ อ้าว เป็นยังไงคะนักเรียน น้ำยังถึงขีดเดิมอยู่ไหม มันลดลงใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะใช้ปากกาสีแดงเนาะ มาร์กไว้ว่า น้ำอันนี้เป็นน้ำที่ไหลผ่านดินไปแล้วนะ ปากกาสีแดงนะคะ จากการทดลองนะคะ เกณฑ์ที่สาม สมบัติการอุ้มน้ำของดินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลการทดลองกัน นักเรียนคะ เส้นสีน้ำเงินนะคะ คุณครูให้แทนเป็นปริมาณน้ำก่อนเทลงไปในดินนะคะ ส่วนเส้นสีแดงเป็นปริมาณน้ำที่ไหลผ่านดินนะคะ ลงสู่ภาชนะส่วนล่าง และคุณครูก็เอากลับมาเทในภาชนะเดิม เห็นเป็นยังไงบ้างคะ ดินบริเวณที่หนึ่ง อ่า น้ำหายไปนั่นเองนะคะ ปริมาณน้ำมันลดลงเนาะ เป็นแทนเป็นเส้นสีแดง อ่ะ ดูดินบริเวณที่สอง เหมือนกันกับดินบริเวณที่หนึ่งเลย ก็คือน้ำหายไปเนาะ เส้นสีแดงเนี่ยมันก็อยู่ใต้เส้นสีน้ำเงิน เรามาดูดินบริเวณที่สามเป็นยังไงนักเรียนแตกต่างจากหมายเลขหนึ่งแล้วก็หมายเลขสองเนาะ ปริมาณน้ำเนี่ยยังเท่าเดิมอยู่เลย เห็นไหมคะ สังเกตก็คือเส้นสีแดงกับเส้นสีน้ำเงินเนี่ยยังเท่ากันอยู่เลย
นั่นก็เพราะว่าดินมีการอุ้มน้ำไว้ การอภิปรายผลการทดลอง การจำแนกชนิดดิน ดินบริเวณที่หนึ่งมีลักษณะเนื้อดินละเอียดเหนียวติดมือ สามารถปั้นเป็นก้อนกลมได้เมื่อแห้งเนื้อดินไม่แตกออกจากกัน อุ้มน้ำได้ดี ดินบริเวณที่สองมีลักษณะเนื้อดินนุ่มมือ สามารถปั้นเป็นก้อนกลมได้เมื่อแห้งเนื้อดินแตกออกจากกันเป็นบางส่วน อุ้มน้ำได้ปานกลาง ดินบริเวณที่สามมีลักษณะเนื้อดินหยาบ สากมือ ไม่สามารถปั้นเป็นก้อนกลมได้ และอุ้มน้ำได้น้อย สรุปผลการทดลอง ดินประกอบไปด้วยเศษหิน ซากพืชซากสัตว์ น้ำ และอากาศ ดินมีสามชนิดดังนี้ หนึ่ง ดินเหนียว สอง ดินร่วน และ สาม ดินทราย เกณฑ์ในการจำแนกชนิดดินมีดังนี้ หนึ่ง ลักษณะเนื้อดิน สอง สมบัติการจับตัว และ สาม การอุ้มน้ำของดิน ดินเหนียวมีลักษณะเนื้อดินละเอียด จับตัวกันได้ดี และอุ้มน้ำได้ดี ดินร่วนมีลักษณะเนื้อดินนุ่มมือ จับตัวได้ปานกลาง และสามารถอุ้มน้ำได้ปานกลาง และดินทรายมีลักษณะเนื้อดินหยาบ สากมือ ไม่จับตัวกันเป็นก้อน และอุ้มน้ำได้น้อย ดินมีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตในด้านต่างๆ เช่น เป็นแหล่งที่อยู่อาศัย เป็นแหล่งธาตุอาหารของพืช เป็นแหล่งกักเก็บน้ำสำหรับมนุษย์ พืช และสัตว์ เป็นแหล่งวัสดุสำหรับก่อสร้าง สร้างงานศิลปะ และเป็นแหล่งในการทำเกษตรกรรม ซึ่งการใช้ประโยชน์จากดินอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่นตามลักษณะและสมบัติของดินแต่ละชนิด
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับการทดลองวิทยาศาสตร์ของเรา ในหัวข้อเรื่องดินในท้องถิ่น สามารถตอบคำถามว่าดินบริเวณที่หนึ่ง ดินบริเวณที่สอง และดินบริเวณที่สามที่คุณครูเก็บมาเนี่ยเป็นดินชนิดไหนคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้การบ้านนะคะ ส่งไปทาง ไลน์ หรือว่าทาง Facebook นะคะ ก็ให้นักเรียนทำให้คุณครูด้วย เดี๋ยวเรารอติดตามกัน อี พี ต่อไปค่ะ ว่าคุณครูจะหาอะไรมาให้ทดลองและให้ความรู้อะไรเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
Bye.
Bye.